สวัสดีนะครับคอหวยทุกท่านนะครับสำหรับงวดที่จะมาถึงนี้นะครับ เก้าผมชอบเก้านะยังยืนยันคำเดิมว่ายังชอบเก้าชอบเก้าหลักเก้าหลักศูนย์ ชอบหลักเก้าหลักศูนย์นะครับหลักเก้าหลักศูนย์แต่ว่าจะศูนย์อะไรเก้าอะไรนะครับ ยังยืนยัน ฤดูกาลแรกนะครับมะม่วงนะครับมะม่วงนะครับฤดูกาลหกแปดนะครับ ท่านผู้ชมเอ้ยนะ นี่ มากินด้วยกันนะครับนี่ อื้อหือ อื้อหือ มะม่วงอยู่ที่บ้านนี่แหละนะครับ เก้าศูนย์ เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าหนึ่งเก้าศูนย์ เก้าหนึ่งเก้าศูนย์ หนึ่งเก้าศูนย์ ยังยืนยันนะครับยังมีเก้างวดวันที่สิบเจ็ด แต่ว่าถ้าใครชอบเลขอะเลขวันครูใช่ไหมเลขวันครูก็อย่าลืมนะครับ เลขวันครูก็หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกนะครับหวยออกวันที่สิบหกนะครับอาจจะเป็นสิบเจ็ดก็ได้นะครับ
เดี๋ยว
ดูตาดูตาดูหน้า อือนะ มะม่วง อร่อยมากนะครับ ปลูกอยู่ที่หน้าบ้านนะครับนี่ก็มะกอกน้ำ เก้าศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าศูนย์ คิดว่านะคิดว่าแม่งก็เป็นเลขมงคลเลยท่านผู้ชมเก้าห้าเก้าห้าเก้าแปดเก้าหกเก้าเจ็ด
อะไร
อือหือ
ปิด ปิดมี
โอ้รสชาติสุดยอดเลยนะครับมะม่วง ลูกเริ่มโตแล้วนะครับ หรือกินเผื่อท่านผู้ชมทางบ้านก็แล้วกัน เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ แม้ก็เก้าศูนย์ห้ามีแค่นี้แหละเลขนะครับผมว่าไม่ไม่ไม่นี่หรอกเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะซื้อลอตเตอรี่มาให้ท่านผู้ชมดูนะแต่ว่าชอบมากแต่วันนี้ก็ตามนัดเลยนะครับงวดวันที่สิบหก มกรานะครับ มีเก้ามีศูนย์แน่นอนผมมั่นใจนะครับเก้าศูนย์หนึ่งไม่งั้นก็ เก้าหนึ่ง อืมเก้าหนึ่งท่านผู้ชม ใครชอบเลขพศหกแปดก็อย่าลืมนะครับหรือจะเป็นสองพันยี่สิบห้าวันครูวันที่สิบหกหวยออกวันที่สิบเจ็ด จัดหนัก ไม่แน่นะงวดนี้มันอาจจะ สิบหกก็ได้นะท่านผู้ชมวันครูนะครับถ้าใครชอบก็ลองตามดูนะครับแต่ส่วนตัวผมนี่ชอบ หลักเก้าหลักศูนย์หลักหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาเน้นกันนะครับว่าเก้าอะไรศูนย์อะไรเดี๋ยวค่อยมาคุยกันต่อวันนี้ขออนุญาต แสบพี่น้อง อือหือ อือหือ กินแล้วทำไมต้องอือหือด้วย
นี่มอง
อือหือ ไปแล้ว ครับสวัสดีครับ